ครับ วันนี้จะพามาดูต้นสละ ที่ yipo greenhouse นะครับ กอใหญ่เลยนะครับ กอใหญ่มากนะครับ นี่จะเป็นผลสละนะครับ หวานมากนะครับ นี่ รู้ได้ไงว่าหวานนะครับ เพราะว่ากระรอก ได้ทำการมาซุยแล้วนะครับ ดงสละนะครับ นี่พวงหนึ่งนะครับ นี่พวงหนึ่ง เราซูมเข้าไปใกล้ๆ นี่ครับอีกพวงหนึ่ง น่าจะมีอยู่ในนี้เยอะเลยนะครับ หนุนข้างในก็มีนะครับ เยอะๆนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ